สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้ แอดจะลงเป็นเด่นลาวพัฒนาเนาะค่ะ สูตรใดเดินแน่แล้วก็ อ่าสูตรใดไปต่อได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ไปเบิ่งคำเตือนก่อน คำเตือนวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงไม่มีเจตนาหลอกลวง ให้ไว้เป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ย้ำเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ มือขึ้นนี่ ของน้องต้าเข้าสี่หนึ่งตรงๆเนาะ ของแอดเข่าหาหนึ่งเนาะค่ะ ไปกันต่อค่ะพี่น้อง ลาวพัฒนาของแอด กะวิ่นกันยืดหมองเก้านะคะที่เดิม ได้หาหนึ่งเนาะค่ะ จับบ่เข่าหาซี่ไปอยู่กลางเสียดายเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ส่วนของน้องต้าเข่าว่างสองกับสี่ เข่าสี่หนึ่งนะคะ เข่าสี่หนึ่ง น้องตาจับสูตรนี้เลขเด่นตัวเดียวมาใส่นะคะ เอาสูตรนี้มาประกอบนำ เนาะค่ะ ไปเบิ่งตอนต่อไป เซียนสารคามวางหกกับเก้าไม่มีหกไม่มีเก้าหลุดเนาะค่ะ หลุด ไปเบิ่งสูตรนี้กันเนาะค่ะพี่น้อง เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้น้องตา เอาสูตรเด่นตัวเดียวของน้องตาลงให้เบิ่งก่อน เด่นตัวเดียวรอบนี้มีหลายสูตรนะคะ สูตรน้องต้า สิไปต่อบ่พี่น้องเนาะค่ะ ของน้องต้าน้องต้าจับ อ่าสูตรนี้มีส่วนหนึ่งที่ได้ประกอบกับของน้องต้าเมื่อคืนแต่ที่ผ่านมาไม่ได้จับกันเข้านะคะแต่มาเทิงบนเทิงล่างอยู่แต่ว่าหันบ่กอดกันออกไหมค่ะพี่น้องเบิ่ง นะคะมีชนกันแต่ตอนงวดได้เจ็ดเนาะ อ่าได้เจ็ดมาเก่าเจ็ดล่างได้ศูนย์กับสองเว้าถึงสองสูตรนี่เนาะศูนย์ไปล่างสองไปบนได้ศูนย์กับหกศูนย์ไปล่างหกไปบนได้หนึ่งกับห้าไปบนน้ำกันอันหนึ่งเขาลักลอยเมื่อคืนนี่ไปน้ำกันบนหมดเลยทั้งสี่ทั้งหนึ่ง มื่อนี้ได้ศูนย์กับแปดเนาะค่ะสิมาบ่พี่น้องว่า สูตรกับมีเขามีหลุดเด้อค่ะพี่น้องนะคะมีเข้ามีหลุด สิเดินให้ต่อบ่ ที่นี่นะคะพี่น้องเดี๋ยวแอดสิเทียบชนกับสูตรต่อไปให้เนาะค่ะ อ่าสูตร นี้เป็นสูตรปรับปรุงของทางช่องเฮาปรับปรุงมาจากเด่นตัวเดียวอ่าฮอดเดินลงมาจังซี่มาฮอดเลขเจ็ดเข่าอยู่แต่มาฮอดเลขหนึ่งบ่เข่า พอแต่พอเข่าปุ๊บนี่แอดเลยมาปรับสูตรนะคะปรับเพิ่มอีกหนึ่งแต้มคือได้หนึ่งกับสอง สอง สองไปบนเก้าซื่อๆบ่เข่าสิบแต้มหนึ่งก็ได้ศูนย์ ศูนย์เข่าล่าง บัดนี้หลุดไปสองมือติดนะคะหลุดไปสองมาเข่าสเต็ปสอง หลุดตัวตรงอยู่สองมือบัดนี้แอดได้ห้ากับหกมาเข้าห้านะคะ เด่นบนล่าง บัดนี้มือขึ้นนี่แอดได้สี่กับห้า ปรากฏว่าเลขสี่นี่ตัวแรกนี่มาเดินต่อสองงวดติดเห็นไหมคะพี่น้องนี่ค่ะ สองงวดติดหลุดไปสองงวดเด่นตัวเดียวเดินต่อสองงวด งวดนี้ จะลบไปไปหาแปดบ่เจ็ดอาจจะหลุดแปดจะเกิดบ่เพราะว่าเขาสเต็ปการเดิน สอง จังสี่บ่ค่ะ สองงวดมาเทียหนึ่งบ่ สันเด้คิดว่าเนาะค่ะเอาแค่ไปแต่ว่าเป็นสูตรเป็นสูตรปรับปรุงถ้าเราเพิ่ม หนึ่งแต้มตั้งแต่งวดแรก ของแปดเก่ามากก็ยังไม่หลุด ยังไม่หลุด งวดนี้ได้เจ็ดกับแปดค่ะพี่น้องนะคะ ถ้าเฮาเพิ่มสเต็ปมาตลอดแรกเลยนะจะแสดงว่าเดินยาวๆยังบ่หลุดนะคะ สูตรนี้ ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งที่ปรับมาจากเด่นตัวเดียว นะคะ เด่นตัวเดียว อ่าเดินมาหอดหา หาไปบน พอตะลุดปุ๊บแอดเลยมาบวกเลขหกเพิ่มสี่บวกหกคงที่ไล่ลงมาแต่พี่ล่ะค่ะ บวกหกคงที่สี่บวกหกก็ได้ศูนย์ได้หกก็ได้สองก็กอดกันออกห้าบวกหกได้สิบเอ็ดสี่บวกหกได้สิบคือศูนย์ศูนย์มาศูนย์เจ็ดหลังจากที่ไปเรามาหลุดสี่เนาะ บัดนี้แอดก็ได้ศูนย์ ศูนย์มันมาอยู่บัดนี้ตัวตรงมันศูนย์หกศูนย์ห้า ศูนย์บวกหกก็ได้หกไปทั้งบนทั้งล่าง บัดที่นี่ได้สอง ขันแม่นแอดเดินอ่าแอดเดินสเต็ปเด่นตัวเดียวลงมาก็คือหลุดนะคะ หลุดแต่เพิ่มไปอีกหกสองบวกหกได้แปดมาแปดห้า บัดนี้มาเข่าหนึ่งได้บัดนี้พี่น้องตัวตรงมันหลุดมามาหลุดหนึ่งมาขวมเข่าขวมมาเข่าเสียขวมอีกว่าสองนี่เนาะค่ะ แต่อ่าเฮาเพิ่มสเต็ปเป็นสูตรดัดแปลงถ้าเดินมาตั้งแต่งวดแรกก็ยังไม่หลุดเมื่อคืนก็คือเข่าอยู่ที่เลขหนึ่ง นั่นเห็นป่ะหนึ่งสี่หนึ่งห้า ห้าแปด ชนศูนย์ ไม่ชน บกอดกันออกได้ไปไปไปมั่นเจ็ดห้ากับบ่ไปหกสองไปอยู่สามสี่ไปอยู่ นะคะมือนี้อ่ามืออื่นนะคะมาเป็นมือนี้มืออื่นวันศุกร์เนาะค่ะ ก็จะชนกันที่เลขแปดเม็ดเดียวบัดนี้ สิแมนบ่สิมาบ่พี่น้องว่า ชนที่เลขแปดเม็ดเดียวที่สองสูตรเดินดีนี้นะคะเข้าไปเบิ่งสูตรนี้กันค่ะพี่น้องนะคะ สูตรนี้เมื่อคืนเด่นตัวเดียวเดินยาวๆเนาะแอดได้แปดแปดหลุด หลุดเป็นงวดแรก หลังจากเดินมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดงวดติดเด่นตัวเดียวเดินมาเจ็ดงวดติด นะคะ ได้แปดเมื่อคืนหลุด สูตรงวดวันศุกร์นี่มาได้แปดอีก เท่ากับว่าตอนนี้แปดชนกันสามสูตร คืองานของวันศุกร์ก็คือมืออื่นเนาะค่ะ ชนกันสามสูตรค่ะพี่น้องสิมาให้เห็นบอ นะคะที่เลขแปดเนาะค่ะที่เลขแปด ที่นี่ไปเบิ้งสูตรนี่เป็นสูตรเด่นบนล่างสามตัว ที่เดินดี นะคะ เดินดีมากแต่แอดคัดออกมาเท่าวันที่ที่แอดลงนั่นล่ะ นะคะสองงวดติด งวดที่สามก็มีเลขแปดแบบนี้ มันสิแมนบ่พี่น้องชนหลายๆเฮาเคยชนเจ็ดสูตรหลุดก็มีนะคะ อ่า อันนี้มันสิชนจากสูตรแอดสิจับลงให้เบิ่งนะคะ วันนี้เลยไปเอาสูตรของน้องตามาใส่นะคะเอาสูตรของน้องตามาใส่ ที่ได้เลขแปดตัวเดียว เมื่อคืนนี้ได้หนึ่งมาหนึ่ง แอดเอาลงหาสูตรชนเลขแปดทั้งห้าสูตรนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้า ชนเลขแปดทั้งห้าสูตร พี่น้องว่าเป็นตามาบออ่าอ่าเฮาเฮ็ดตามสูตรเว้าตามสูตรเนาะค่ะพี่น้องแอดตัวแอดเองก็บ่รู้คือกันล่ะค่ะว่าสูตรใดมันสิเดินต่อ สูตรใดมันสิมาสูตรใดมันสิบ่มาเนาะ เฮาก็เว้าไปตามสูตรตามวิธีทำนะคะแต่แอดเห็นมันเด่นแล้วมันชนขนาดนี้แล้วอ่าเอาเก็บข้อมูล เอาไปเป็นแนวทางนะคะพี่น้องแอดเองก็บ่รู้คือกันว่ามันสิมาหรือบ่มาเนาะ เฮาก็เก็บข้อมูลไปนำกันนะคะ อ่าสูตรมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้อง ก็จักสิ อ่าว่าจังไดเนาะพี่น้องหลายท่านทักแชทมาขอว่าอ่าขอคู่เดียวคู่ที่มันจะออกถูกแล้วมีอ่าน้ำใจจังซี้ แอดกลุ้มใจแอดหนักใจยากมาก แอดก็บ่รู้คือกันว่ามันสิมาคู่ใดคัน คัน เอฟ ซี ถามว่าเอาคู่มันจะออกมาให้คู่หนึ่ง อ่า แอดอยากให้เบิดทุกคนบ่อยากอยากให้ผู้ใดผู้หนึ่งถ้าแอดเฮ็ดได้เนาะแอดก็อยากให้คู่เดียวหมดทุกคนทุกหม่องทุกบ่อนนั่นล่ะค่ะ แต่มันเฮ็ดบ่ได้พี่น้องทุกเซียนทุกอาจารย์มันก็บ่มีผู้ใดสิไป อ่ายามมันเป๊ะมันก็เป๊ะอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่ามันบ่สามารถที่จะรู้ได้แหมค่ะว่าสูตรใดจะเข้า สูตรใดสิเดินสูตรใดสิกอดกันออกเนาะเอาเอาไปพิจารณาเอาเด้อค่ะพี่น้องนะคะชนแปดเม็ดเดียวห้าสูตรสิมาบ่แคปเอาค่ะ อายุนี่เป็นเด่นบนล่างหมดนะคะบ่มีเด่นบนหรือเด่นล่างเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้สากลพอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ